ครับ สวัสดีครับ คุณโสภา คุณภัทรดลครับ
ค่ะ
ครับลงมา
สามวันทำการที่ผ่านมาราคาทองคำนั้นต้องบอกว่าดิ่งลงมาเลยก็ว่าได้นะคะ หายไปประมาณสัก เจ็ดสิบ เหรียญ ล่าสุดนั้นทรงๆตัวอยู่แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ กลยุทธ์ในภาคบ่ายหลังจากที่การประชุมเฟดชัดเจนแล้วแนะนำยังไงดีต่อคะ
ครับ ก็ตัวราคาทองคำนะครับ ยังถือว่าในระยะสั้นเนี่ยยังเป็นในส่วนของทิศทางและก็แนวโน้มขาลงนะครับ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยราคาทองคำมีการย่อไปที่ระดับ หนึ่งสามสองหก ณ ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่แถวๆระดับ
ครับผม
หนึ่งสามสองเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ พยายามที่จะ rebound หรือดีดตัวขึ้นนะครับ แต่อย่างไรแล้วให้จับตาดูนะครับ ถ้าตัวราคาเนี่ยมีการดีดตัวหรือว่า rebound ขึ้นยังไม่สามารถผ่านโซนระดับ หนึ่งสามสามแปด หนึ่งสามสี่ศูนย์ ได้นะครับ โอกาสที่จะมีการย่อตัวหรือปรับฐานลงต่อก็ยังคงมีค่อนข้างสูงครับ แนะนำนักลงทุนนะครับ ถ้าตัวราคาทองคำมีการขยับขึ้นหรือ rebound ขึ้น อาจจะเสี่ยงเปิดสถานะ short แถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด โดยตั้งจุด stop loss ที่ หนึ่งสามสี่ศูนย์ นะครับ ก็ในส่วนของเป้าหมายในการทำกำไรระยะสั้นเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับระยะสั้นนะครับ แต่อย่างไรแล้วถ้าราคามีการ rebound ไม่ถึงย่อตัวลงมาเลยเนี่ยประเมินว่าราคาอาจจะมีการไหลลงต่อนะครับ เออเพื่อเข้าใกล้ในส่วนของโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับภาพถือว่าเปลี่ยนทีเดียวนะครับคุณวรุษเราดูสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวเขียวได้สดใสเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มให้คำแนะนำในการเปิด short position แล้วปัจจัยพื้นฐานนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะไหมครับสำหรับสามวันนี้
ครับในในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่สถานการณ์ความตึงเครียดในส่วนของรัสเซียกับยูเครนนะครับ ที่คลี่คลายลงสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งจีนเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงนะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ออกมาแสดงท่าทีที่จะไม่ได้มีการออกมาที่จะเข้ามาพยุงเศรษฐกิจนะครับ ประกอบกับในส่วนของค่าเงินหยวนเนี่ยมีการอ่อนค่าค่อนข้างมากนะครับทำให้ในส่วนของชาวจีนเนี่ยก็จะซื้อในส่วนของทองคำที่ใช้เป็นสกุลเงินหยวนในการซื้อเนี่ยแพงขึ้นนะครับ อาจจะส่งผลต่อแรงซื้อตัว physical demand ในตัวทองคำจากจีนลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล่าสุดเนี่ยก็คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยมีการส่งสัญญาณจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ตรงนี้จริงๆประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นหลักในการกดให้ราคาทองคำย่อตัวนะครับ แล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังคงต้องจับตาต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าในส่วนของการส่งสัญญาณของคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ย บอกว่าจะมีการเปลี่ยนในส่วนของ indicator หรือตัวดัชนีชี้วัดใหม่ในการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี แล้วก็อัตราดอกแล้วก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะไม่ใช้ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อและอัตราการว่างงานแล้ว จะไปใช้ในส่วนของภาพรวมของเศรษฐกิจโดยรวมแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐมีการออกมาดี ซึ่งคุณเจเน็ตเยเลนมีการกล่าวในลักษณะของเศรษฐกิจสดใสด้วยนะครับ อาจจะมีการปรับลดมาตรการ คิว อี มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมีการกล่าวว่าเมื่อ คิว อี สิ้นสุดไปแล้วอีกหกเดือนถัดไปจะถึงจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ก็เป็นปัจจัยในส่วนของปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังค่อนข้างกดดัน ไม่ว่าจะเป็นตลาดทองคำหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกครับ
ค่ะ แต่ที่ดูจะเป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่ทำให้นักทุนทำได้ก็คือ คุณเจเน็ตเยเลนให้กรอบระยะเวลาที่ชัดเจนพอสมควร ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแนวโน้มที่เราจะได้เห็นก็คือทองน่าจะมีการปรับตัวย่อตัวลงมา การที่เราจะเปิด position short ไว้สำหรับรอการย่อตัวลงมาเนี่ยมันมันจะรอโอกาสที่ที่ระดับไหนดีคะ
ครับในในในการในการเปิด short นะครับแนะนำว่าอาจจะต้องดูจับตาในส่วนของการทิ้งตัวลงมาของราคานะครับถ้าราคามีการดีดตัวหรือว่า rebound ขึ้นเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญแสดงว่าแรงซื้อแล้วก็การตั้งฐานยังไม่ยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับประกอบกับถ้าตัวราคาเนี่ยมีการทำ new low ใหม่อย่างต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่านักลงทุนในต่างประเทศหรือว่ากองทุนยังคงมีการกล้าที่จะขายทองคำออกมานะครับแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยในส่วนของมีการประเมินในส่วนของโซนแนวรับจากทางเทคนิคนะครับซึ่งเป็นในส่วนของแนวรับระยะกลางเนี่ยในส่วนของโซนแนวรับจิตวิทยาแถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคามีการย่อตัวลงมาแล้วยังสามารถตั้งฐานอยู่ได้นะครับในส่วนของโซนดังกล่าวเนี่ยยังประเมินว่าแนวโน้มทองคำในระยะกลางเนี่ยยังมีโอกาสกลับไปขึ้นนะครับเพราะว่าตัวราคาเนี่ยจะมีการสร้างรูปแบบหรือ pattern ที่เราเรียกว่า reverse head and shoulder นะครับเป็นการสร้างบ่าอีกข้างหนึ่งเพื่อพักฐานเตรียมกลับไปขึ้นนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็คืออย่าเพิ่งฟังดูแล้วรู้สึกว่ามีแต่ข่าวร้ายๆออกมาแล้วรีบเปิด
ครับผม
short position เพราะยังมีความเสี่ยงในการที่จะ rebound หรือว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นยังมีอยู่นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าในในเราเราแบ่งกลยุทธ์เป็นระยะสั้นกับระยะกลางนะครับถ้าในส่วนของแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนที่เป็น day trade รายวันเนี่ยยังสามารถที่จะเป็นลักษณะในส่วนของการเล่น short position เพื่อทำกำไรในทิศทางขาลงเพื่อลงทุนระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวราคามีการย่อตัวลงมาในส่วนของโซนแนวรับสำคัญแถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เนี่ยอาจจะต้องมาพิจารณากันอีกครั้งครับเพราะว่าในส่วนของการราคามีการลงมา step นึงแล้วแล้วก็ลงมาค่อนข้างมากแล้วนะครับการที่จะเปิด short แล้วก็จะถือยาวต่อไปเนี่ยก็ถือว่าในส่วนการทำกำไรก็ค่อนข้างแคบเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้มองยังไงดีครับสำหรับซีรีส์ เอช สิบสี่ ครับ
ครับตัว Set Index Future นะครับก็วันนี้มีการปรับตัวลงตามตลาดต่างประเทศแล้วก็ตลาดภูมิภาคนะครับก็ได้รับปัจจัยกดดันจากสถานการณ์ภายนอกประเทศในส่วนของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เช่นเดียวกันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยยังประเมินว่านักลงทุนภายในประเทศเนี่ยยังคงจับตาดูสถานการณ์การเมืองประกอบนะครับโดยดัชนีเนี่ยมีการ ย่อตัวลงมาให้จับตาดูในส่วนของโซนแนวรับระดับ เก้าร้อยสี่ จุดนะครับถ้าดัชนีเริ่ม มีแรงซื้อหรือพยุงตัวอยู่เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของการ rebound ขึ้นนะครับในส่วนของการ rebound ขึ้นระยะสั้นเนี่ยจุดในการทำกำไรจุดแรกก็คือที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยไปทำกำไรที่โซนแนวต้านสำคัญที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบ จุดครับพร้อมกับอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้นะครับว่าในส่วนของการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์จะเป็นโมฆะหรือเปล่าคิดว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีครับ
ค่ะ ก็ต้องลุ้นพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะ
เท่านี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะภาพรวมนะคะในส่วนของราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงแล้ว
ขอบพระคุณครับ
สาม วันก็จริง ภาพรวมในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะเห็นว่าปัจจัยลบมีเข้ามาในตลาดเยอะแยะเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการประชุมของเฟดก็คือเอาล่ะเฟดเปลี่ยนเงื่อนไขในการที่จะลด คิวอีอาจจะได้เห็นการลดลงมากกว่านี้
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ดอกเบี้ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นแน่นอนให้กรอบระยะเวลามาแล้ว ทองคำระยะสั้นๆ คุณวรุณบอกว่ายังอมมีโอกาสที่จะเป็นขาลงนะคะ ถ้า rebound กลับมาแล้วเนี่ยไม่ผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ อาจจะมีการย่อตัวลงต่อ อาจจะได้เห็นแถวๆแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แต่ถามว่า สั้นๆ ยังเป็นขาลงจะเปิด short position เลยไหมปัจจัยลบก็เยอะแยะ อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าในระดับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นราคาทองคำเนี่ย rebound กลับขึ้นมา ถ้าเปิด short รีบเปิดไปก่อน เดี๋ยวจะ
อ่าครับผม
ปรับกลยุทธ์ไม่ทัน
อ่ารอดูจังหวะดีกว่านะครับดูกันภาพของตลาดหุ้นบ้างครับคุณผู้ชมเมื่อวานเป็น
นะคะ